นิสากรสุวรรณสิงห์นะคะ ก่อนหน้านี้เป็นแอร์ค่ะ แล้วตอนนี้มาสอนหนังสือ เป็นผู้จัดการสถาบันพัฒนาบุคลากรการบิน เริ่มมีปัญหาสายตาสักเก้าปีก่อน สายตามันเริ่มมองไม่ชัด น่าจะเป็นสายตาสั้น ไปบินก็ไปตัดแว่นที่เกาหลีค่ะ แล้วก็ใส่ๆถอดๆตอนหลังมารู้จักกับ ISOPTIK นี่แหละ ก็เลยลองเข้ามาคุยดูค่ะ ชอบในความละเอียด ตั้งแต่วัดละการวัดค่าอะไรต่างๆ ก็จะละเอียด เพราะเราก็เคยไปวัดที่อื่น พอมาเห็นอันนี้ก็เออทำไมต้องละเอียดขนาดนี้ พอใส่มาก็ไม่มีปัญหาค่ะ คุ้มค่ามากอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแว่นไม่ดีหรือว่าการวัดค่ามันไม่ละเอียด เวลาใส่เราก็จะปวดหัวปวดตา มาที่นี่แล้ว ทุกอย่างมันโอเคมากๆ คือไม่มีปัญหาในเรื่องของการใส่เดินหรือเวียนหัวหรืออะไรเลยค่ะเก้าปีที่ผ่านมาเนาะก็ตั้งแต่เอราวัณแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ ชอบทั้งตัวพนักงานทุกๆท่านนะ ความใส่ใจรายละเอียด แล้วก็ตัวแว่นที่มีคุณภาพค่ะ